ททบ ห้า ผนึกกำลังไปรษณีย์ไทยขานรับนโยบายภาครัฐ ปฏิรูปการขนส่งสินค้าเกษตรครั้งใหญ่ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนำโดยพลตรีรังสีกิติยานทรัพย์ รองผู้อำนวยการใหญ่ พร้อมด้วยตัวแทนจากบริษัทไปรษณีย์ไทย ร่วมแถลงข่าว ในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การเพิ่มศักยภาพในการขนส่งสินค้าเกษตร ด้วยรถควบคุมอุณหภูมิเพื่อช่วยเกษตรกรไทย ซึ่งนอกจากเป็นการเพิ่มศักยภาพในการขนส่งสินค้าเกษตรแล้ว ยังเป็นการปฏิรูปการขนส่งสินค้าเกษตรครั้งใหญ่ เพราะเป็นการขนส่งสินค้าที่สามารถคงคุณภาพความสด และคุณค่าทางโภชนาการที่มีอัตราค่าขนส่งเดียวกันทั่วประเทศ ด้วยรถควบคุมอุณหภูมิ ซึ่งมีศักยภาพในการควบคุมอุณหภูมิ ลบสิบแปด องศาเซลเซียส ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง อีกทั้งเป็นการลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ซึ่งเป็นการรองรับนโยบายของรัฐบาล และกองทัพบกที่จะช่วยเกษตรกรนำสินค้าจำหน่ายและจัดส่งให้กับผู้บริโภคได้ทั่วประเทศนั่นเอง
หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มระบาดเนี่ยทำให้ยอดขายเนี่ยมันตกลงสำหรับร้านปกติ แต่กลับตรงข้ามเนี่ยการขายสินค้าเกษตรออนไลน์เนี่ยเพิ่มโตขึ้นอย่างมาก แต่เมื่อผม คิดว่าผมจะปรับแนวทางทำธุรกิจของททบ ห้า ดำเนินกลยุทธ์ใหม่ในเรื่องการเพิ่มรายได้กับททบ ห้า เนี่ย พอเราเปิด call center แล้วเราเริ่มทราบว่าการขนส่งคือหัวใจสำคัญของการขายออนไลน์ทุกประเภท เพราะว่าหนึ่งเรื่อง ความตรงตรงต่อเวลาสองเรื่องราคา เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยปรึกษาท่านรองพงธรนะซึ่งเป็นรองไปรษณีย์เรื่องฝ่ายขนส่งและโลจิสติกส์ก็ได้มติตรงกันว่าเราควรจะเพิ่มศักยภาพในการเพิ่มรถโดยเฉพาะสินค้าเกษตรเนี่ยเราต้องเพิ่มรถควบคุมอุณหภูมิที่ผมบอกว่าลบสิบแปดสำคัญตรงไหนสำคัญตรงที่ว่าคงความคุณค่าความสดและคงคุณค่าทางโภชนาการ แล้วที่สำคัญคือทางไปรษณีย์ก็ได้ความอนุเคราะห์ก็คือว่าคิดในอัตราเดียวกันทั่วประเทศ เพราะนั้นเนี่ยเวลาท่านขายสินค้าในออนไลน์ท่านสามารถกำหนดราคาสินค้าบวกค่าขนส่งได้เลย แล้วยิ่งท่านรองเนี่ย ท่านเล่าผมฟังว่าบัดนี้ไปรษณีย์ไทยจะเพิ่มรถห้องเย็นที่จุดปลายทางต้นทาง และก็จะเพิ่มกล่องควบคุมอุณหภูมิที่รถมอเตอร์ไซค์หรือรถกระบะแบบเล็ก เพื่อถ่ายของจากรถใหญ่ไปถึงที่หมายเร็วที่สุดเนี่ยผมมั่นใจว่าจากนี้ไปเกษตรกรไทยทั้งประเทศจะลืมตาอ้าปากได้ คนคนเดียวนะครับสามารถที่จะมาขายสินค้าได้ด้วยตัวเองทั่วประเทศถูกไหมฮะเพราะว่าททบ ห้าเนี่ยมีเครือข่ายไปทั่วประเทศ ไม่ว่าจานรุ่นไหนรับได้หมด เพราะนั้นการเข้าถึงโอลาล่าช้อปปิ้งหรือการที่ใช้ call center โทรมาที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ห้า เนี่ยสะดวกสบายนะครับ แล้วเราก็มีสื่อทีวีในการทำสกู๊ปสินค้าแต่ละตัวก็คือความเป็นมาของสินค้า สองเนี่ยกระบวนการแปรรูป สามเนี่ยคุณค่าทางโภชนาการ ซึ่งทำให้ผู้ซื้อเข้าใจทุกอย่าง และที่สำคัญที่สุดที่ผมดีใจอย่างหนึ่งคือว่าไปรษณีย์ไทยเนี่ยได้ปรับกลยุทธ์ตัวเองเหมือนกันว่า เก็บเงินปลายทางได้นะครับ เพราะสินค้าเกษตรส่วนใหญ่เนี่ยจะซื้อโดยประชาชนที่สูงอายุอยู่บ้าน แล้วก็ไม่สะดวกต่อการใช้ระบบเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น Facebook หรือเป็น Instagram นะครับ ท่านได้แค่โทรศัพท์อย่างเดียว เพราะนั้นการเก็บ เงินปลายทางจะเป็นการช่วยที่จะทำให้ผู้ซื้อเนี่ยเข้าถึง สินค้าได้สะดวกและรวดเร็ว แล้วก็ง่ายต่อการดำรงชีวิต ซึ่งที่ผมเปิด call center มาประมาณเวลา สาม อาทิตย์เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ซื้อต้องการเก็บสินค้าปลายทาง แต่ทางกลับกันก็เหมือนดาบสองคมนะครับ ซัพพลายเออร์เนี่ยจะต้องรับเกณฑ์ความเสี่ยง เพราะเนื่องจากการจ่ายเงินปลายทางเนี่ยผู้รับอาจจะไม่รับสินค้าก็ได้ แต่ผมเชื่อว่าเจตนาดีของ เอ่อผู้สูงอายุพวกนี้คือท่านไม่สะดวกนะครับกับระบบเทคโนโลยีใหม่
ไปรษณีย์ไทยนะครับมีที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย จุด นะครับก็คือทุกอำเภอถึงระดับตำบลใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของพื้นที่ความครอบคลุมเนี่ยเราครอบคลุมทุกบ้านทุกครัวเรือน ยี่สิบ ล้านครัวเรือนเนี่ยเรามีระบบการนำจ่ายได้ทุกวันและนอกจากนี้เนี่ยสินค้าเกษตรบางอันเนี่ยมันจะมีต้นทางอยู่ในต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นการที่ไปรษณีย์เราอยู่ใกล้ชิดกับแหล่งผลิตอยู่ใกล้ฟาร์มอยู่ใกล้เอ่อเอ่อสวนเราสามารถที่จะนำสินค้าจากต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพได้ด้วยคือเราสามารถทำได้สองทางในแง่ของความครอบคลุมแล้วก็ในแง่ของมาตรฐานการจัดส่งสินค้าเกษตรเนี่ยเราให้ความสำคัญครับเราจะจัดรถแยกเฉพาะเลยในโครงการนี้จริงๆเริ่มซอฟต์ลอนช์มาบ้างแล้วนะครับแต่สินค้าเกษตรที่เป็นคุมอุณหภูมิจะเริ่มวันที่สามกันยายนนี้ครับ
วันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับที่กองทัพบกช่องห้าเนี่ยร่วมกับทางไปรษณีย์เนี่ยได้เริ่มต้นในเรื่องของภาคการเกษตร มีการร่วมมือกับภาคเอกชนแนะนำสินค้าในส่วนของภาคการเกษตรที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการจัดส่งสินค้าซึ่งจะดำเนินการไปได้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับเป็นราคาที่พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้บริโภคสามารถรับได้นะในการช่องแช่ส่วนของการแช่เย็นเนี่ยก็เป็นราคาเดียวทั่วประเทศ ผมคิดว่าจะเป็นแนวทางช่องทางที่จะส่งเสริมภาคการเกษตรให้ดีขึ้นครับ คือวันนี้รัฐบาลนะครับสั่งทุกหน่วยงานเข้าไปช่วยดูแลพี่น้องประชาชน ทุกหน่วยงานเนี่ยหมายถึงทั้งตำรวจทหารราชการอาสาทุกส่วนเนี่ยเข้าไปในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะเราก็สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับนะเข้าไปช่วยดูแลพี่น้องประชาชนถึงพื้นที่เลย มีการตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลือในการที่จะดูในเรื่องของสาธารณูปโภคข้าวปลาอาหารต่างๆเนี่ยแล้วก็ลงไปดูว่าเขาได้รับความเดือดร้อนอะไร ยกตัวอย่างเช่นนะในกรณีเรื่องของสัตว์อย่างเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่ชาวต่างจังหวัดเนี่ยจะมีการเลี้ยงสัตว์มีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เตรียมหญ้าแห้งอาหารแห้ง เตรียมสัตวแพทย์เตรียมหน่วยเคลื่อนที่เตรียมรถในการที่จะไปโยกย้ายเคลื่อนย้ายสัตว์แล้วก็รักษาโรค ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกหน่วยงานวันนี้เนี่ย อยู่ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เราก็ห่วงใยพี่น้องประชาชนนะแต่ว่าท่ามกลางวิกฤตตรงนี้นะครับ น้ำท่วมวันนี้เนี่ย อาจจะมีปัญหาประมาณสัก สามถึงห้า วัน แต่ณวันนี้เนี่ยเราได้รับรายงานว่าภายในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยเรามีปริมาณน้ำเนี่ยเข้าสู่แหล่งกักเก็บน้ำของกรมชลประทานเนี่ย สี่พัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรแล้ว ก็จะเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งที่ หลังจากที่พ้นฤดูฝนเนี่ยเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ และก็ในส่วนอุปโภคบริโภคเนี่ยได้ดีขึ้นครับ